ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปนะครับ ขอบคุณ ผู้ติดตามของช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะ คือ ที่ผมสังเกตไปเนี่ยยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาอัดคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ยังติดตามหรือผู้ที่ติดตามที่เคยติดตามมายังติดตามกันตลอดนะครับ หรือผู้ที่มาติดตามใหม่ก็ช่างนะฮะ ก็ขอพระคุณนะครับที่มาติดตามช่องผมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ช่องผมไม่มีคอนเทนต์ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอหยุดไปพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาชี้แจงนะครับ เรื่อง คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์แต่ว่าไม่ได้มาอธิบายเรื่องคอมเมนต์นะฮะ คือตอนนี้นะครับผม ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์นะฮะ หาแต่งานข้างนอกทำนะครับ ก็ แล้วช่อง YouTube ของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูไม่ได้เช็คเลยใช่ไหมครับผมก็ จำเป็นนะฮะที่ต้องปิดคอมเมนต์แทบทุกคลิปนะครับ ปิดคอมเมนต์ไว้ก่อนนะฮะ เพื่อป้องกันคนที่จะมาคอมเมนต์นะฮะเสียหายนะครับ นะ เดี๋ยวบางท่านก็จะมาบอกทำไมไม่เปิดไว้อ่ะคอมเมนต์เป็นไรได้ รับความรู้นะฮะหรือว่าติชมนะฮะติชมนะครับผมไม่ว่านะครับ แต่ คนมาคอมเมนต์นะครับช่องผมเนี่ยรู้สึกว่าจะมาดีก็ดีมากนะครับ ถ้ามาไม่ดีก็เหมือนจะแบบว่า มันมาแบบว่าแย่ๆนะฮะแย่ให้แบบโมโหนะไม่นั้นก็มาแบบว่าเชิงแบบว่า ด่าอย่างนี้ก็มีนะครับ ผมจำเป็นต้องปิดคอมเมนต์ไว้นะฮะ ตอนนี้ ช่องผมก็ ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ไม่ได้ลงคลิปนะฮะก็ขอบพระคุณที่ มี FC นะครับเป็น FC นะครับนะ ก็เปิดคนเดียวจริงๆนะฮะลืมไปว่ามี FC แล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่ ทักเข้ามาในเพจนะในเพจเครื่องเสียงเล็กๆบ้านๆนะฮะ ก็ทักมาถามว่าพี่เมื่อไหร่ พี่จะลงคลิปอะไรอย่างงี้นะครับก็ขอบพระคุณที่ทักเข้ามาทักทายนะ ถามผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับก็ผมก็ได้ตอบเข้าไปนะครับ ว่าผมเป็นยังไงแบบไหนนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะว่า ไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำนะครับแล้วตอนนี้นะครับ คุณก็รู้นะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นยังไงนะครับ ผมไม่สามารถถ้าผม รีวิวนะครับ ให้รีวิวผมพอจะรีวิวให้ได้นะครับนะ คือแบบว่าผมปิดคอมเมนต์ไว้ก็ทักมาในเพจแล้วกันนะ ทักมาในแชทของในเพจผมอะนะครับ นะเวลาผมลงไปอะไอ้ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมไอ้ตรงแถวเดียวกับคลิปอะชื่อคลิปอะไปจิ้มดูหน่อยนะว่าผมลงรายละเอียดอะไรไว้นะครับนะผมลงรายละเอียด คือลงไว้ทุกอย่างนะลงแบบชื่อเพจนะครับ หรือจะลงแบบไหนอธิบายผมลงไว้หมดนะบางคลิปนะ แต่บางคนมาไม่กดไปดูอะไรเลยว่าผมอธิบายอะไรมั่งนะ ก็มาคอมเมนต์กันระนาวนะครับ นะชื่อเพจนะครับแทบทุกคลิปผมลงไว้ให้หมดนะ ชื่อเพจผมชื่อเพจอะไรนะครับ แล้วรูปโปรไฟล์ก็จะเป็น รูปแบบชุดเครื่องเสียงเนี่ยที่ผมถ่ายลงอ่ะ ทุกท่านน่าจะจำตู้จำ power อะไรได้อยู่เนาะนะครับ ทักเข้ามาในเพจก็ได้นะถ้าคอมเมนต์ผมปิดไปแล้วแหละนะครับ ก็อยากให้รีวิวอะไรผมพอรีวิวให้ได้นะแต่ถ้าผมแบบขอมาแบบ พี่ ผมอยากให้รีวิวเนี่ยใช้เสียงแบบ พี่อาจจะทำคลิปแบบ test แบบกลางแหลมเบสหรือว่าเปิดทั้งชุดให้ฟังเนี่ยผมเปิดไม่ได้จริงๆนะฮะแต่เปิดได้ก็คือแบบเปิดป้ายแบบเปิดได้แบบเบาๆนะครับ นะก็เกรงว่าถ้าเปิดเบาๆไปแล้วเนี่ย เสียงที่ผมได้ยินมันดังนะแต่ว่า เสียงที่ว่ามันจะเข้าไปในไมค์โทรศัพท์เนี่ย ผมว่ามันเข้าน้อยนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากทำคลิป นะครับ ผมใช้เสียงไม่ได้นะขนาดผมอยู่บ้านนอกนะ คือไม่ใช่ว่าตำรวจเปิดแล้วตำรวจมานะ คนร้องเรียนไปนะคนร้องเรียนไปหาทางผู้ใหญ่บ้านนะ ผมก็ เคยโดนแล้วนะเคยโดนแล้วรอบนึงนะ ที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับนะเรื่องผมโดนร้องเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะแค่มาขอบคุณนะสำหรับผู้ติดตาม210 คนครับนะตอนแรกจะมาทำคลิปตั้งแต่200คนผู้ติดตามครบ200แต่คราวนี้ผมไม่มีเวลาจริงนะครับ มาเช็คดูเอาอีกทีนึงอ่ะ210 คนละนะครับ จะ200 คนหรือว่า10 คนนะติดตามผมแค่10 คนผมก็ดีใจแล้วแต่คราวนี้ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ นะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็แพ้อากาศนะแพ้อากาศเฉยๆนะไม่ได้เป็นโควิดนะครับนะ คือผมแบบแพ้อากาศมาแต่เด็กก็นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะหรือว่าฝนตกมาเนี่ยแค่ฝนตกก็อากาศเย็นผมก็แพ้อากาศแล้วนะ หน้าร้อนผมก็แพ้ หน้าฝนก็แพ้หน้าหนาวผมก็แพ้นะยิ่งถ้าอากาศเป็นแบบอากาศเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะผมแพ้เลยนะครับ คือแบบภูมิคุ้มกันผมเหมือนตอนเนี้ยผมต่ำนะก็เลยอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยผมก็แพ้อากาศแล้วนะฮะ และยิ่งช่วงนี้ฝนตกก็ ไปไหนก็พกร่มนะครับ นะ พกร่มไปด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะใส่แมสนะใส่แมสทาเจลล้างมือด้วยนะครับนะใช้เจลล้างมือนะครับ ก็ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็เยอะนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านเนี่ย210 คนเนี่ยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ สุขภาพด้วยนะครับนะ ก็ ไม่อยากให้ทุกท่านติดนะ เพราะว่าตัวนี้ก็หมอพยาบาลก็ ทำงานหนักมากนะครับนะ ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ ผมก็ทำงานแถวๆบ้านเนี่ยนะครับ บางวันก็ไม่ได้ไปนะ ก็นอนอยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ต้องถามว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะ เอาอันนั้นอันนี้คอร์สไม่กี่พันไม่กี่พันนะครับ ไม่ต้องถามว่าตอนนี้ผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับนะ มีแต่ชุดเก่าเนี่ยไอชุดที่คุณเห็นเนี่ย ผมไม่ได้ต่อฟังนะเนี่ยผมใช้ power 4 Channel เนี่ยกับ pre ตัวเนี้ยฟังอยู่นะครับ ฟังเล่นๆนะ ก็ที่ผมบอกไป ที่ผมพูดข้างต้นมานะ ผมใช้เสียงไม่ได้นะครับนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้ในเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวยิ่งพูดเดี๋ยวจะยิ่งวกวนนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้ในเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ถ้า ผมมีอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะ แต่ใช้เสียงไม่ได้นะครับ หรือถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะ ใช้เสียงได้ผมก็จะมา อัดให้เลยนะครับ เปิดเพลงให้ฟังเลยนะครับ นะเหมือนที่ผมแบบชอบแบบเคยอัดให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเปิดทั้งชุดเนี่ยไม่ได้ใช้แบบ4 Channel ตัวเดียวหรอกนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้ในเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ